นะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม GTA TARO กันอีกแล้ว และผมก็อยู่กับอาบังนะครับอาบังคนหนึ่งที่เอาไว้หนวดไว้เข่านี่หน้าตานี่เข้มแข็งเฮ้ยจะต่อยกูทำไมเนี่ยโอ้ โหเอ้ยจะ อย่าทำอย่างนี้นะเว้ยอย่าทำอย่างนี้กูบล็อกได้นะเว้ยกูมีไม้เบสบอลนะเว้ย
ไม่ทำอะไรครับ
ตอนนี้ผมกำลังไอ้นี่อยู่ครับอัดคลิ
เกมอะไรครับ
ปเกม GTA นะคุณจะเข้ามาเล่นกับผมก็ได้นะเข้ามาแก๊งเขียวดิ
ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปครับ
มึงต้องสมัครตัวใหม่นะเว้ยสมัครตัวใหม่เข้าแก๊งเขียวมาเดี๋ยวไปด้วยกัน
เข้าไปครับ
ด่วนเลยครับตอนนี้ เอาละ ผมกำลังไล่ ล่าทีมงานแถวไอ้นี่อยู่ครับ แถว โซนหน้าอู่มันจะมีแก๊งเหลืองนะมันจะนะ โอ้โหนายยิงเราหนึ่งที ให้เรายิงมั่งดิ เราปืนบวก6นะเว้ย เราปืนบวก6นะเว้ยให้เรายิงมั่ง ให้เรายิงมั่งเร็วให้เรายิงมั่ง นี่กดเฮดตรงนี้ กดเฮดตรงนี้กดเฮดตรงนี้ กดเฮดตรงนี้ นั่นแหละมาให้ยิงมั่งมา หันหน้ามาดิ ไอ้พุงทุยๆเนี่ยนี่ไงโอ้โหทีเดียวตาย ทีเดียวเป็นไง ทีเดียวตายกระทืบด้วยนี่ขอสัก1,000เถอะไอ้เหี้ย แรงชิมหายกูไปละกูขอ1,000กูไปละกระทืบแก๊งตัวเองโอ้โหกูไม่อยู่แล้วแบบนี้นะครับอย่าได้รอช้าครับ ไปเลย นะฮะอย่าได้รอช้าไปละปืนนู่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 น โอเคครับคุณสไตล์รัตครับรีบเข้ามาครับตอนนี้ อย่าได้รอช้าครับ
กำลังเข้าไปครับ
ด่วนเลยครับตอนนี้คุณอยู่คุณชื่ออะไรครับชื่ออะไร
กำลังเข้าครับมันเข้าไม่ได้เนี่ยงงยังไง
ทำไมเข้าไม่ได้ครับ คุณตั้งชื่อให้ถูกสิครับโถ
ว่าหนึ่งไว้
นอนเดี๋ยวผมไปรับครับแอนนั่น ใครมันบีบแต่วะโธ่ใจเย็นดิ ไปรับเพื่อนอยู่เดี๋ยว ใจเย็นนะครับตอนนี้ผมกำลังไปหาคุณสไตล์ลัด สไตล์ลัดคุณเล่นอยู่ไหนครับข้างนอกหรือว่าที่บ้าน
อยู่บ้านครับ
เอาทำไมคุณกลับบ้านไวจังครับ
เอ้า
เอา
มันเข้าแล้วมันไม่เข้าไม่ขึ้นอะไรให้เลยครับผมกดเข้าแล้วมันก็หายไปเลย
มันก็หายยังไงครับ
ผมต้องลบเกมลงใหม่ปะเนี่ย
คุณต้องลงตัวออนไลน์ทับครั้งหนึ่งครับ
อ๋อโอเคครับ
โอ้เร็วๆครับตอนนี้ผมอัดคลิปมา2 นาทีแล้วนะเนี่ยผู้ชมบอกว่าอยากเห็นคุณสไตล์ลัดแล้วไม่ไหวละ นะตอนนี้โอ้โหคุณสไตล์ลัดต้องใช้ skin ไอ้อ้วนๆนะ ผมว่ามันถึง
โอ้แย่แล้วอย่างนี้
จะเข้า ใช่ใช่มันถึงจะเข้ากันนะครับ ผมว่า มาเร็ว
วันหนึ่งครับวันหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมไปสวดมนต์พร้อมคุณสไตล์ลัดเลยเนี่ย คุณง่ายๆนะโหลดตัวออนไลน์จากเว็บหลักเราก็ได้นะครับ หรือว่ามันอาจจะมีอยู่แล้วก็เป็นได้ ทิปข้าวเหนียวมูล ทิปข้าวเหนียวมูลมะม่วงหมด อะไรวะ
เดี๋ยวผมโหลดก่อนครับ
ใครจะไปวิ่งทิปไปรอสนามบินนะครับ รถออก ตี 1:50 ไปด้วยได้เปล่า ไปด้วยได้เปล่า เค อ้าว โอ้โหมีคนจะป่วนทิปด้วยบ้าเอ้ย จีวิวยาจีวิวยา จีวิวยา แยด ล่าสุดแอดชื่อพี่หำนะจ๊ะคิ ไอ้เหี้ย ทำไมฮอบบิทมันรู้วะล่าสุดแอดชื่อพี่หำนะจ๊ะคิ คุณสไตล์นะต้องตั้งชื่อว่าพี่หำนะจ๊ะคินะครับ อุ่นชนไปทีนะครับตอนนี้
แย่นะผมว่า
คุณสไตล์รัตลงตัวอะไรทับยังครับผมรอนานแล้วนะเนี่ยทำไมคุณไม่มา
กำลังโหลดจากเว็บหลักครับผมกำลังโหลดอยู่
ฮะ
กำลังโหลดครับ
กำลังโหลดใช่ไหมเล่นตอน 6:30 เล่นตอน 6 โมงถึง 6:30 มาจอย EDM แล้วก็ออกพี่หำนะจ๊ะคินั่นมันตัวตอนกูเล่นตัวไอ้อ้วนนี่หว่า ทำไมมาจำได้วะมาโชว์โหดแป๊บเดียวโอ้โห นะครับไม่ได้โชว์โหดแล้วครับโดนเขายิงเละเลย โหดที่ไหน นะฮะมึงยังจำได้อีกเหรอตอนนี้กูชื่ออาโกโก้แล้วนะครับ โอ้โหชื่ออาโกโก้นี่เป็นอะไรที่น่าจดจำพอสมควรนะผมว่า โอเคครับคุณสถารัตน์เร็วครับเร็วครับอย่าได้รอช้า เฮ้ยเจอ เดี๋ยวผมไปขุดสมบัติรอดีกว่าเดี๋ยวผมมานะครับผมรอคุณอย่างนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับ
โอ้แย่แย่
นุน
2 นาทีครับ2 นาที
ใครมีกะลิมาทุยใครมีกะลิน่ามั่งเหงาโอ้โหตอนนี้เราอ่านแชทซ้ายบนอยู่นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ดูจอเต็มเนี่ยเราจะเห็นข้อความทั้งหมดเลยนะที่คนอื่นพิมพ์นะครับมันจะมีซ้ายบนนะฮะเอาละเดี๋ยวขอไปขุดสมบัติก่อนนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่ ปาดขวาไป รู้สึกว่าตัวผมเนี่ยมันจะว่ายน้ำช้ามากไม่รู้เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฮึบ ตุ่มโอ้โหว่ายน้ำช้าชีพหายเห็นไหม บึดจำบึดบึดจำบึดไปวิ่งทิปกับเขาไหมครับ ตอนนี้เขารถออก ตี 1:50นะครับ รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ ถังลี่ โอเคครับ ผมไม่รู้หรอกมันเป็นใครแต่ผมไม่ยอม ใหญ่แล้วคิดว่าทำแบบนี้ได้เยส no game no life นะครับ ตอนนี้เขาก็ละเหตุละเหินไปอยู่แก๊ง ABC แล้วนะสำหรับ no game no life เนี่ยนะฮะ part ก่อนๆนี่เขาก็เคยอยู่แก๊งเขียวกับเรานะครับ จีวิวบอกจัดหน่อยนะฮะทิปข้าวเหนียวมูลมะม่วงหมดโอ้โห เอาละครับขุดสมบัตินะครับไม่รู้จะได้อะไรขุดสมบัติมาบ โอ้ได้ปืน M16 ครับผมสุดยอดคือมันสุดยอดตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าแก๊งเขียวเนี่ยมันไม่มีปืน M16 นะครับถ้าเกิดขุดสมบัติได้ปืน M16 เนี่ยสุดยอดเลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเซิร์ฟ GTA TARO ของเราเนี่ยมันจะไม่มีปืน M16 นะทุกแก๊งเลยนะครับส่วนมากจะมีแค่ AK ถ้าสวดได้ปืน M16 นี่ถือว่าเจ๋งมากนะครับเพราะว่ามันจะ น่าจะยังไงวะ มันจะได้ปืนแรงมาก M16 นี่ถือว่าแรงมากแต่ว่าหลังๆนี่คือแต่ละแก๊งเนี่ย คือว่าแต่ละแก๊งเนี่ยสามารถเปิดให้ donate ปืน M16 ได้แล้วนะครับ โอ้โห ว่ายน้ำนานชิบ ว่ายน้ำนานชิบหายเลย เฮ้ยนี่มันไอ้นี่ดีกว่าไอ้ปาล์ม ไงปาล์ม มาหากูถึงนี่เลยเหรอเนี่ย ปาล์ม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปหาคุณสตาร์รัสนะครับคุณสตาร์รัสนี่มายังครับคุณสตาร์รัส
โหลดอยู่ครับหนึ่งครับเนี่ยเรื่อง1 นาทีแล้ว1
โหลด
นาที
1 นาทีโอ้ทำไมมันเน็ตมันกากอย่างนี้เนี่ยเราผมอัดคลิปมา 7 นาทีแล้วเนี่ยผม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไปวิ่งทริปก่อนละมั้งเนี่ยป่านเนี่ย
โอ้แย่
โอ้โหโอ้โหรถแรงโอ้โหโอ้โหกูไม่ทันเลยเชี่ย ตกนู่นแล้วโอ้โหแม่งไวมากนะครับ ผมจะไปวิ่งทริปนะครับคุณสตาร์รัสอีก3 นาทีรถจะออกแล้วเนี่ย เขาจะรถเขาจะออกกันแล้วนะกูเอารถอะไรไปวิ่งทริปกับเขาเนี่ยกูเอารถ วิบากนะครับ
จักรยานครับจักรยาน
โอ้โหจักรยานโอ้ดีนะจักรยาน ไอ้คุณสตาร์รัสผมรอคุณไม่ไหวแล้วนานเกินไป
โอ้โหผมกำลังโหลดใหม่
ผมคุยขยะก่อนผมไม่ไหวแล้วผมคุยขยะแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ไปขุดสมบัติมาตอนนี้กูคุยขยะก่อน
<laughs>
คุยขยะป้าบอ่ะรออีก1 ชั่วโมงถึงจะคุยได้นะครับตอนนี้ เราคุยขยะไปแล้วหรือยังไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไป ไอ้นี่ก่อนนะไอ้อะไรนะ ไปสวดมนต์ไหว้พระนะครับคุณสตาร์รัสนี่กว่าจะเข้ามานี่ผ่านไปจะ10 นาทีแล้วนะ
ไม่มันโหลดนานนะครับนี่อีก15 วิ
อ๋ออีก15 วินะครับยังไง
รอก่อนครับแป๊บนึงครับ
ยังเจอไอ้ปืนแรงอีกแล้ว ปืนแรงไม่พอแม่งดูดม้าด้วยแม่งดูดม้าเพิ่มเลือดไปเป็นเกือบ200หรือไม่ก็200นี่แหละยิงตายยากชิบหายเลยผมต้องมีคุณสไตล์รัสช่วยผมยิงนะครับ แยดแยด เดี๋ยวผมไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอู้แม่งตามมายิงกูถึงวัดเลยเหรอเนี่ยทำไมมึงโหดร้ายแล้วก็ซาดิสอย่างเงี้ยเนี่ย มาแล้วครับ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยนายไปไฟกับมันดิไอ้เหลืองอ่ะนี่ไงได้ EP 6ว่ะ เวลยังไม่อัพนะครับแต่ตอนนี้เวลยังไม่อัพ ช่วยกูด้วยเฮ้ยมึงไปไฟกับมันดิ เออนั่นแหละไฟกับมันเลยนั่นแหละยิงมันให้ตายนะเว้ย เอานี่แกหนีมันเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับเอาเดี๋ยวผมไปที่สนามบินก่อนเพราะว่า เมื่อกี้ผมสวดมนต์ไหว้พระได้ EXP มานะครับค่าประสบการณ์6นะครับผม ไหนว่ามันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ขอเปิดแผนที่ก่อนมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย โอ้โห ไหนบอก 1.50 ไม่รอเลย โอ้โหไอสัตว์นี่แม่งไล่ยิงกูไอเหี้ยกูไปวิ่งทิปด้วย โอ้เชี่ยเอ้ยแม่งเขาไปถึงไหนแล้ว รอได้ไหม กำลังตามไป โอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งไล่ยิงกู ไอ้เหี้ย เขาไปกันแล้วเขาไปวิ่งทิปกันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เขาไปวิ่งทิปกันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงไล่ยิงกูทำไมเนี่ย มึงนี่มันไม่มีสัมมาคารวะเอาซะเลยนะคนเขาจะไปวิ่งทิป
นะครับผม เข้าไม่ได้เหมือนเดิมครับ
เขาไม่ได้เหมือนเดิมอ้าวแสดงว่า part นี้เราไม่ได้เจอกันนะเนี่ย
เออ งงว่ะ
มันขึ้นยังไงครับ
มันไม่ขึ้นอะไรเลยนะ
คุณกดเชื่อมต่อเข้า connect แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ขึ้นอะไรเลย
อ่าใช่มันไม่ไอ้ว่ามันหมุนอยู่อ่ะมันหมุนจะเข้ามันก็หาย
มันอะไรหมุนครับอะไรหมุน
ไอ้ในเมาส์อ่ะข้างเมาส์อ่ะ
ข้างเมาส์หมุนอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นไปครับ
ไม่ก็กลมๆหมุนไงที่ว่ากำลังเข้าไง
คุณต้องโหลดตัวเกมใหม่แล้วครับโหลดตัวเกมจากทางเซิร์ฟเวอร์เราเลยหวังว่า part หน้าเราจะได้เจอกันนะครับเดี๋ยว part นี้ผม ไปวิ่งทิปก่อนแล้วกันนะ นอนโอ้ยทางลัดครับโอ้โห ตายไม่ตายไม่ตายครับผมโอ้ไอเหลืองมึงก็ยังจะตามกูอยู่นะ โอ้โหขนาดทางมันยากลำบากขนาดนี้นะครับ มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วโอ้โห โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว เย้ ดูรถเขาแต่ละคันแม่งสวยๆทั้งนั้นเลย เชดดูรถกูนี่เป็นไงรถกูโอ้โห โอ้รถแต่ละคน โอ้แม่งรถแต่ละคนแม่งเท่ๆทั้งนั้นเลยมึงดูรถกูดิไอ้เหี้ย รถกูอะไรเนี่ย เฮ้ยสวมหมวกก่อนสวมหมวกสวมหมวก นี่ ต้องใส่สะพายกระเป๋าด้วยนะของติดหลังนี่ต้องเป็นสะพายกระเป๋าไอ้สีเขียว นี่ครับสีเขียวแยด รอเพื่อนนะโอเคไปเลยเปล่ายังไง แย่ รอเพื่อนนะนี่ออกก่อนเวลากำหนด เอาไงไปเลยเซ่ นี่ต้องรออะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวผมบอกเปลี่ยนเกมเลยนะครับ
มีวิบากสองคัน มีวิบากสองคัน <laughs> แย่เฮ้ยมาแล้วเว้ยโอ้โห สุดยอด นะครับมีคนมาเพิ่มครับ สองคนเอ้าแม่งซ้อนกันมาด้วยทีนี้ ใครน้ำมันจะหมดบ้างไม่มี เต็มถัง เต็มถังเว้ยเต็มถัง เอาละครับยังไงดีเรา เหลือใครอีกไหม ตกค้างไม่เหลือแล้วครบแล้วเนี่ยอยากจะออกตัวเต็มที่ อยากจะไปเลยไปเลยใช่ไหม ยังโอ้โห งั้นยังไงดี3 2 1ไป เค ยัดวิ่งทิปครับวิ่งทิปคุณสไตล์แล้วครับยัด เขาวิ่งทิปกันแล้วตอนนี้ โอ้โห อบอุ่นดูอบอุ่นมากเลยครับคุณสไตล์รัตคุณสไตล์รัตต้องมาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับเนี่ย ผมนี่รถวิบากมาเล่นกับ NRG 500เลยนะครับเนี่ย แล้วจะแม่งชนกันเองด้วย <laughs> ตกข้างทางเฮ้ยใครแม่งเอารถยนต์มาวะเนี่ย ขับไปไหนกันครับเนี่ยวันนี้เราจะขับไปไหนกันครับ เฮ้ยนี่เรามาไกลพอสมควรนะเนี่ย โอ้โหเติมน้ำมันครับแวะเติมน้ำมันได้เดี๋ยวผมเติมน้ำมันด้วยแล้วกัน โอเคเต็มถังครับตอนนี้เหลือ 69% เต็มถังครับผมโอ้โหเรียบร้อย เต็มถังแล้วเฟ้ยเอ้ยมีเซเว่นด้วย ลงไปขี่ อะไรวะ ฮะ เดี๋ยวอีก5 นาทีอีก5 นาที กำลังวิ่งทิปอยู่มันๆเลย นานๆอย่าตอนนี้ผมวิ่งทิปกับคนใน GTA ครับตอนนี้ แบบมัน โอ้ดูอบอุ่นมากครับดูเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ นี่เคยยิงกันมาก่อนนะครับเนี่ยกับไอ้สีเหลืองๆ <laughs> โอ้แม่งไปเบียดเขาล้มอีกโอ้โห โอเคครับตามคนนำขบวนไปตอนนี้นะครับ มาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาทุกคนโอ้โห ตามกันเป็นแถวนะครับสังเกตที่แมปด้านซ้ายนี่จะสวยงามมาก นะครับ แต่เขาขี่เร็วกันไปหน่อยก็เลยมันยังไม่ติดกันทั้งเท่าไหร่มันยังแยกกันอยู่นะครับ ตอนนี้เอาละโอ้โหมึงพากูลัดทางเหรอเนี่ย โอ้ยเหี้ยทางดีๆมึงไม่ขับมึงเป็นผู้นำที่แย่มาก <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ยังตามกันทันอยู่นะครับ ยังทันอยู่ เอ้ยเดี๋ยวทางลงแบบนี้ต้องผ่อนแรงนะครับทางลงอย่างนี้อันตราย นะอันตรายอันตรายแย่ยกล้อแย่ ยกตามแย่ ยังมีการยกล้อตามด้วยเท่ นี่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาครับแย่อย่าชนกันเองก็พอ นะครับนี่ ยกเลี้ยวซ้ายปาดซ้ายโอ้โหล้มกันละเนระนาด รอเพื่อนก่อนใช่ไหม จอดดิจอดดิไอเวนเอ้ยจอดดิเอา ยังไงรอเพื่อนก่อนไหม มีตำรวจมาคอยดูแลความสงบด้วยครับตอนนี้ มีตำรวจมาคุมนะครับมีรถยนต์คุมคันหนึ่งนะฮะ การทริปครั้งนี้ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง ไปเลยพวกนั่นนอน เปิดหวอด้วยโอ้โหตำรวจมีรถตำรวจมาคุมโซน อันนั้น จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนเราไม่อาจรู้ได้ นะครับเราต้องตามเข้าไปเรื่อยๆ แบบนี้ เลี้ยวขวาครับผม ไปมามึงเหลือกันอยู่กี่คนเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 คนนะครับ โอเคจอดรอกันที่ป้ายนี้ใช่ไหมเนี่ย แย่ รอพวกก่อนรอพวกก่อน ไหนมีใครตกค้างบ้างไหมเนี่ย โอ้มีตกค้างอยู่ไกลเลยนู่นสองคนน่ะสองคนทำไมไปตกอยู่ตรงนู้นน่ะ สองสามคนรอเราอยู่ตรงนู้นน่ะ กลับไปรับหรือเปล่า ถ้าตามไม่ทันหรือว่าเขาไม่มาแล้วหรือเปล่า นู่นน่ะอ๋อสงสัยไม่มาแล้วแหละมั้งเนี่ยสงสัยเขาไม่มีรถกันนะคนนั้นน่ะ โอเค ผ่าไฟแดงใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแม่ง ตำรวจพากูผ่าไฟแดงละ ไปไหนต่อพวกนำไปเลยอ๋อ คุณสไตล์รัสครับ ยังไงครับ ยังไงครับคุณสไตล์รัส ผมว่านะไม่ได้แล้วนะผมว่าเล่นฮอนแทนดีกว่านะคุณสไตล์รัสนะ ไปเข้าเกมไปรอเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พากันไปวิ่งทริปก่อนนะตอนนี้ เฮ้ยนี่มาเมืองอะไรวะเนี่ยมาไกลพอสมควรนะเนี่ยเอ้ยตามเพื่อนให้ทันด้วยตอนนี้ โอเค โอ้โห อบอุ่นประดังครอบครัวนะครับนี่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะเนี่ยมาด้วยกันเฉยเลยนะฮะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เมื่อเราได้ขับรถบนถนน ด้วยกัน เราจะผูกพัน ฉันเพื่อน เอา รถตำรวจหายไปไหนอะ รอก่อนนะครับรอก่อน แยด แยดมีบีบแต่ครับมีบีบแต่ แล้วทำไมเหลือ5 คันเนี่ย <laughs> จอดเรียงกันสวยๆดิโธ่เอ้ย มันต้องอย่างนั้นใช่แล้วพวกนายเนี่ยไม่เข้าใจเอาซะเลยนะนี่คืออารมณ์ที่มันคือความรู้สึกที่หาที่ไหนไม่ได้ครับคุณต้องเป็นคนมาขับเองนะครับท่านผู้ชม คุณต้องแบบมา control รถคันนี้เองนะประดุจว่าเราเป็นหนึ่งในส่วนเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มนี้ นะครับ ใครถ่ายรูปได้บ้าง กูถ่ายคลิปเลยแหละ นะครับ ความรู้สึกณจุดนี้นี่ inner มาเต็มนะครับแม่เหมือนกับเราไปวิ่งทริปกันจริงๆออกผจญภัยมาไกลมากครับ homie โอ้โห ดูป้ายข้างหน้าสิครับ homie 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 แปลว่าเพื่อนฝูงนะครับคำว่า homie ข้างหน้าเนี่ย นะฮะ homie เห็นป้าย homie ข้างหน้าไหมถ่ายรูปให้เห็นป้าย homie ด้วยนะเว้ย แย่3 2 1แชะกูได้เข้ากล้องด้วยนะเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ burn ควันจน <coughs> ไอ้เหี้ยควันมันเข้าปากกูเนี่ย โอเคครับรอเพื่อนแป๊บนะครับเพื่อนกำลังตามมาใช่ไหมเนี่ย อ๋อสีเขียวคนหนึ่งกำลังตามมาใช่ไหมเนี่ยแล้วอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงแม่งจอดที่เซฟอ๋อกำลังมา นะครับ โอเค เอาละ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เปลี่ยนหมวกกันน็อกไหมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกอยู่นะ หมวกกันน็อกไม่เหมือนกันทุกอันเลย เรานี่น่าจะเท่สุดแล้วนะรถวิบากแถมแบบมีกระเป๋าสีเขียวแล้วก็มีหมวกนะครับมีหมวกนะถือว่าเท่ที่สุดแล้วในกลุ่มนี้ แต่ว่ารถเขานี่แรงๆทั้งนั้นเลยยกเว้นไอ้เหลืองอ่ะ <laughs> ไอ้เหลืองรถวิบากเหมือนผมเลยนะครับ เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวไม่สวย ไปไหนต่อนำทางเลยครับ สายแข็งใช่เปล่าพวกเรา น่าจะใช่นะ <laughs> หำเหรอกูว่าน่าจะไม่ใช่หำนะที่แข็งเนี่ย นะครับน่าจะเป็นคอมากกว่า <laughs> คอแข็ง <laughs> จริงๆพูดกันพิมพ์คุยกันก็เฮฮาดีนะ โอ้โหรถตั้งแม่งเอารถตั้งได้ไงวะเนี่ย แม่งโชว์ท่ารถตั้งได้ด้วยนะครับ นี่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 โชว์ท่ากันซะหน่อยระหว่างรอเพื่อนนะครับ เฮ้ยทำไงวะ เฮ้ยทำได้ไง มันทำได้ไงวะ นี่แยบรถตั้งครับแยบเป็นไงโห ถ่ายรูปถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอารถกูล้มเลยโอ้โห กูสาตั้งรถได้ นะครับ ไหนลองเอามาประจบกันดิมาประจบกันดิ ทำไงวะ ไม่ทำไงวะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยได้แล้วว่ะ แชท ถ่ายรูปถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่ เซลฟี่เร็วเฮ้ยเดี๋ยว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  เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย เซลฟี่หน่อยเย้ โอ้โหเป็นไงเป็นไงรถกูเป็นไง เดี๋ยวกูเต้นกูเต้นต้องมีเต้นด้วย อ้าว อ้าว รถลี ชิบหาย ชิบหาย รถลี โอ้โหชิบหายเอ้ย กูสอนก็ได้กูมาคันนี้ดีกว่า โอเค ไปด้วยครับเฮ้ยกูหน้าตาเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยเว้ยเดี๋ยวกูต้องเอาหมวกออกก่อน ตอนนี้กูเป็นผู้คุมแทนละนะหน้าตาเหมือน เป็นฝาแฝดกันเลยนะตอนนี้แต่ต้องใส่ทรงผมหัวฟูก่อนตอนนี้ โอเคครับแลมเป็ดนะฮะตอนนี้รอเพื่อนมา โอเคครับช่วงนี้ก็มาถึงตอนท้ายรายการเลยนะครับช่วงนี้ก็ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัดคลิป GTA TARO ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนต้องไปลาไปด้วยภาพการวิ่งทริปนี้นะครับที่น่าจดจำในค่ำคืนนี้ นะฮะถ้าใครอยู่ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันกันโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า see you again จุกลู